ก่อนที่ผมจะไปเจออาจารย์หมอได้เนี่ย ผมก็จะต้องเจอนักศึกษาแพทย์
อืม
วน loop กัน ก็คือสมมุติอาทิตย์นี้คนนี้มานะ อาทิตย์หน้าอีกคนหนึ่งมานะ ไปส่องกล้องทางเดินอาหาร ผมก็โดน ผมก็โดนพยาบาล หลอก ผมไปถามเขาว่า "เฮ้ย เวลาส่องกล้องทางเดินอาหารเนี่ย มันทรมานไหม?" "อืม พี่ว่าก็ไม่นะ มัน มันก็แค่เหมือนอะไรอึดอัดคอเฉย ๆ อะ"
อ่า
อะ เราก็รู้สึกสบายใจแล้ว เราก็รู้สึกสบายใจ อยากจะเอามือไปหยิกเสียเหลือเกิน
ตรงไหน?
เออ อ่า แขน
โอเค
อ่าโอเคโอเค
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
ก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลเนี่ย ผม ผมอยากจะพูดเป็นในองค์รวมแล้วกัน เพราะว่ามันเจาะเป็นเรื่อง ๆ หรือเรื่องอะไรมันก็มีเยอะแยะอะนะ มันก็มีเยอะแยะ
เออเยอะแยะแล้วแต่มุมที่เราจะเลือกมา
อืม อ่า
ใช่ แต่ในมุมวันนี้ผมอยากจะมาคุยกันในเรื่องของ เอ่อ โรงพยาบาลที่มันเป็นภาครัฐและเอกชน
อืม
อา ภาครัฐและเอกชน
อ่า คือความต่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตัว ความต่าง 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 เพราะว่าเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าผมอะเกิดโรงบาลรัฐบาล
อือๆ ๆ ๆ
แต่
อือฮึ
โรงบาลรัฐบาลที่ผมเกิดนี่คือ เอฟ ซี ผมคือ เอฟ ซี โรงบาลนี้เลย คือโรงบาลวชิรพยาบาล
อืม อื
อ่า
เกิดที่โรงบาลนี้
มอือ ๆ ๆ
แล้วทุกวันนี้มันเจริญก้าวหน้าไป ไปไกลมาก
อื
โรงบาลมีเครื่องสแกนบัตร
ม
มีเครื่องนัดบัตรคิว อาจารย์หมอแต่ละท่านก็เก่งมาก
อืม
นะ
อือฮึ
คือเอาง่าย ๆ อะ ใครที่แม่งแบบรู้สึกว่าสิ้นหวังกับโรคภัยไข้เจ็บในตัวอะ เฮ้ย ผมอยากให้ลองสักครั้งหนึ่ง
อืม
คุณลองเปิดโอกาสให้พาตัวเองเนี่ยไปที่โรงพยาบาลที่มีระดับอาจารย์หมอเนี่ย
อือฮึ
โอ้โฮ คุณจะมีกำลังใจขึ้นเยอะมาก ๆคนที่แบบ
อืม
อ๋อ โอ้ แม่งไม่รู้เป็นอะไร ป่วยออด ๆ แอด ๆ มาได้สักระยะหนึ่ง แล้วแม่งไม่รู้เป็นอะไรจริง ๆ อะ ไปลองดู โรงบาลวชิรพยาบาล ลองโทรติดต่อเขาไปก่อนก็ได้นะครับ เขาจะมีคลินิกพิเศษ
อืม
อืม
แม้มัน ก็คืออาจารย์หมอทั่วไปเนี่ยรักษากันเหมือนในเวลาทุกอย่างนะ ผม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่เป็นข้อดีมากของโรงบาลวชิระ
อือฮึ
คือ
อืม ๆ
ไม่ว่าในเวลาหรือนอกเวลารักษาเหมือนกัน
อืม
ไม่มีการว่าเห็นแก่เงินแล้วแบบไอ้นี่นั่น แต่มันก็จะมีตัวยาที่ในเวลาจ่ายไม่ได้ แต่นอกเวลาจ่ายได้ แต่อันเนี้ยเราคุยกับหมอท่านตามตรงได้เลยว่า
อืม อือฮึ ๆ
เอ่อ ถ้าอยากได้ตัวยาที่มันดี หรืออะไรอย่างเงี้ยพอที่จะทำยังไงได้บ้าง
อืม
ท่านก็จะบอกว่า
อืม
อา เดี๋ยวสั่งจ่ายนอกเวลา สั่งจ่ายเสียเงิน หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไป เสร็จปุ๊บ ผมเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โฮ ท้อ รักษาโรคแบบเอกชนก็รักษาไม่หาย
อืม
อะไรก็รักษาไม่หาย
อืม
จนไปเจออาจารย์หมอ ทุกวันนี้คือรักษาไอ้โรคเกี่ยวกับกระเพาะของผมดีขึ้นแล้ว
อือฮึ
จน จนหายเป็นปลิดทิ้งแล้วกันตอนนี้
อื
มัน มันหายหรืออะไรอย่างงี้
ม
อา แต่ก็จะมีเรื่องขำขันแซมเข้ามาเรื่อย ๆ อย่างโรงพยาบาลที่เป็นวชิระเนี่ย
อืม
ก่อนที่ แต่ก่อนผมเป็นศิษย์บัตรทองที่นั่นเนาะ
อะฮะ
ผมเป็นศิษย์บัตรทองที่นั่น ก่อนที่ผมจะไปเจออาจารย์หมอได้เนี่ย ผมก็จะต้องเจอนักศึกษาแพทย์
อืม
สิ่งที่ฮาของผมกับนักศึกษาแพทย์ ก็คือแต่ละครั้ง ก็คือ เขา เขาจะเหมือนวน loop กัน วน loop กัน ก็คือสมมุติอาทิตย์นี้คนนี้มานะ อาทิตย์หน้าอีกคนหนึ่งมานะ แล้วทุกครั้งที่เจออะ คือเขาจะซักใหม่เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อาทิตย์ที่แล้วกูพูดอะไรไป อาทิตย์นี้ต้องพูดให้แม่งเหมือนเดิม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งกลายเป็นอีกโรคหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคนไหนเขารู้สึกว่า อืม ทรงไม่ดี ยิงเข้าอาจารย์หมอให้เราเลย อย่างเงี้ย ก็ได้ อา ยิงเข้าอาจารย์หมอให้เราเลยก็ได้ ถ้า ถ้าแบบว่ามัน มันร้ายแรง หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะประเมินอาการอะนะ เขา เขาเรียกว่าปฐมภูมิ อ่าคลินิกปฐมภูมิ
อ่า
ปฐมภูมิ ก็คือรักษาเบื้องต้นทั่วไปก่อน ก็เหมือนคลินิกธรรมดาทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย รักษาจ่ายยา เสร็จปุ๊บ ถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ค่อยไปชนกับอาจารย์หมออีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สนุก ๆ คุยกับนักศึกษาแพทย์แต่ละท่านดีมาก แล้วนักศึกษาแพทย์ที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์ ผมบอกได้เลยว่า มันไม่ใช่ว่าแบบ คุณไม่ไว้ใจเขา คุณไว้ใจเขาไม่ได้นะ เขาเก่งมากเลยนะ เขาไซ้จนแบบว่า แบบ โอเค เขากรองจนแบบ โอเค มันน่าจะเป็นคล้าย ๆ แบบนี้นะ คล้าย ๆ แบบนี้ แต่จะต้องสั่งตรวจเพิ่มหรืออะไรนะ เขา เขา ส เขาซักจนแบบว่าจนเจอให้ได้ แต่ด้วยความที่ผมบอกไป ก็คือสมมุติอาทิตย์เนี้ยคนเนี้ยหมดเวร อาทิตย์ต่อไปอะ แล้วเนี่ยมันจะต้องเจอการซักแบบนี้เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ
มันไม่ได้อยู่ในประวัติเหรอ
อา
อันนี้คือเขา นักศึก พี่นักศึกษาแพทย์เขาเข้าไม่ถึงไอ้ตัวประวัติของเราเหรอ
มัน
แบบเขาไม่สามารถเอามาเปิดได้เหรอมันต้องมีบันทึกนี่นาพวกเนี้ย
เข้าถึงพี่ เข้าถึง มีบันทึก แต่ว่า
เออ
มัน มันเป็นสิ่งที่ความเข้าใจของตัวหนังสือมันไม่สามารถอธิบายได้หมด สมมุติว่าเขาอะ
ก็คือเหมือนอยาก อยากชัวร์อะว่าแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
สมมุติว่า สมมุติว่า อ่า ผม พี่ พี่เป็นนักศึกษาแพทย์อาทิตย์หนึ่ง
เออ
ผมบอก บอกพี่ว่า เออ ผมมีอาการ อ่า คลื่นไส้อาเจียน เวียนหัวร่วมด้วย
อะฮะ
อ่า อะไรประมาณนี้นะ
เออ อา
แล้วเราก็จะบอกละเอียดลงไปมากกว่านั้นว่า โอเค มันก็จะมีอาการช่วงประมาณ สองทุ่ม สามทุ่ม อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคือไอ้พวกรายละเอียดเล็ก
อืมอือฮึๆ
ๆ น้อย ๆ เนี่ย ที่เขาไม่มองข้ามกัน
อืม อืม
แต่มันก็จะต้องถามกันใหม่เรื่อย ๆ ว่า ไอ้ ไอ้ สองทุ่ม สามทุ่ม อะ เอ็งยังเป็นอยู่หรือเปล่าวะ หรือว่าของเอ็งอะมันหาย
ต่อเนื่องคือตามต่อเงี้ยเหรออาๆ
เออ ใช่ตามต่อ ตามต่อ แล้ว แล้วคนไข้อะ คนไข้อะมัน มัน ถ้ามันยังไม่หายดีอะ มัน มันจะมีแต่รุมเร้า รุมเร้า อย่างของผมเนี่ย ฝั่งของผมเนี่ย อ่า มันไปจนถึงขั้นว่า เอ่อ มันไปจนถึงขั้นว่า เฮ้ย หัวใจมันเต้นเร็วผิด ผิดปกติไปแล้วอะ อันนี้ก็คือแบบเขา เขางงกันไปหมดแล้วอะ เพราะว่ามันเหมือนอาการแทรกซ้อนอะไรมันเยอะในตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ย อืม
อือ ๆ ๆ
ก็ ก็เลยจะต้องซักให้ละเอียด อันนี้ อันนี้ก็คือใน ในโรงบาลของรัฐบาล
อะฮะ
ที่ที่ ที่แบบว่าผมเจอแล้วก็ประทับใจแล้วกัน อ่า ส่วนเรื่อง
อืม
ส่วนเรื่องพยาบาลของโรงบาลรัฐบาลกับโรงบาลเอกชนนี่ผมบอกเลยความแซ่บ ความแซ่บนี่แตกต่างกันมาก โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย
ความแซบนี่คือหมายถึงว่าความความปากแซบหรือว่ายังไง
เขาเขา
ขยายขยายความได้ไหม
เอ่อ ความไม่ต้องบอก ต้อง ต้องบอกก่อนว่า โรงบาลวชิระเนี่ย เขาเขาไม่ปากแซบกัน
อืม
เขาไม่ เขาอาจจะ เขาอาจจะไม่ได้เหมือน เอ่อ โรงพยาบาลรัฐบาลในตามชนบท หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ แบบเขาชอบใช้อารมณ์กัน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่โรงบาลวชิระเนี่ยโคตรดีเลย
อ่า
คือคุยกันแบบ แบบเหมือนใส่สูทผูกเน็กไทมานั่งคุยกัน
อืม
อืม ก็คือนิสัยดีน่ารักทุกคน เรา เราดีกับเขา เขาก็ดีกับเรา อะไรอย่างเงี้ย อืม
อ๋อก็คือความ
ก็คือแบบ
ความแซบที่ว่าไม่ใช่แบบปากแซบหรือหุ่นแซบหรืออะไรยังไง
ใช่ แต่เป็นความแซ่บในการช่ำชองวิชาชีพ
อ๋อคือความชำนาญนั่นเองฮะ
ความชำนาญของเขา อืม ไอ้เคส เคสของผมที่ผมไปส่องกล้องทางเดินอาหาร ผมก็โดน ผมก็โดนพยาบาลหลอก ผมไปถามเขาว่า "เฮ้ย เวลาส่องกล้องทางเดินอาหารเนี่ย มันทรมานไหม?" "อืม พี่ว่าก็ไม่นะ มัน มันก็แค่เหมือนอะไรอึดอัดคอเฉย ๆ อะ"
อ่า
อะ เราก็รู้สึกสบายใจแล้ว เราก็รู้สึกสบายใจ เนี่ยเห็นลุงคนนั้นไหมเนี่ย เขาเดินแล้วน่ะเห็นเปล่า เนี่ย ๆ ไม่ใส่ยาชา ไม่ใส่อะไรเลยนะ แกเดินได้ชิล ๆ เลย โอ้โฮ ลุงแม่งเจ๋งอะ คือเขาจะแบบว่าหลอกล่อเราอะ
อืม
อืม
อา แล้วก็ อ่า ของผมอะมันจะมีเคสให้แบบว่าดมยาสลบกับไม่ ไม่ดมยาสลบ อ่า เขาก็อยากเชียร์ให้ไม่ดมยาสลบอะ
อ่าฮะ
เขาบอกเลยว่า การดมยาสลบอะความเสี่ยงมันมี
อืม
ความเสี่ยงมันมีอะไรของมัน อย่างงั้น ใช่ไหม เขาก็ไม่อยากให้เราดมยาสลบอะ เขาก็อยากให้เราแบบเข้าไปแล้วก็ลื่น ๆ เลย เออ เขาก็เลยหลอกล่อผม ไอ้เหี้ย พอไปถึงเวลาจริง เรียบร้อย ทรมานชิบหาย
อืม
<chuckles> เดินออกมาน้ำหูน้ำตาไหล มองหน้าพยาบาลคนที่พูดนะ "เป็นไงบ้าง ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บ" โอ้โฮ อยากจะเอามือไปหยิกเสียเหลือเกิน
ตรงไหน?
เออ อ่า แขน
โอเค
อ่าโอเคโอเค
แขน
เกือบเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เสร็จ เออ เสร็จปุ๊บ กลับมาที่โรงพยาบาลเอกชน
อ่า
เอกชนนี่ก็มีความช่ำชองปนความฮาเยอะเหมือนกัน
อืม
ผม ผมเคยรักษาโรงพยาบาลเอกชนอันนี้แหละ แล้วตอนนั้นเหมือนมอไซค์ล้ม แล้วก็มาโรงพยาบาลนี้ เพราะมันอยู่แถวบ้าน
อือหือ
เสร็จปุ๊บ พอมา พอมาเสร็จ อ่า แล้ววันนั้นมัน เหมือนมันมีหินฝังที่ขาผมอะ มันล้มแล้วหินมันฝังที่ขาผม
อ๋อคือเหมือนรถล้มแล้วหินฝัง
อืม
ใช่
นะ
ใช่ แล้วหมอเขาก็ชวนคุยไม่อยากให้เราสนใจ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
หมอคุยเพลินไปหน่อย มัวแต่ใส่ใจลูกค้า คือลืมไปว่าถือแอลกอฮอล์อยู่ในมือ แล้วไปพาดลงบนแผล
อืม
กรี๊ด ผมบอกเลยว่ากรี๊ด <chuckles> โอ๊ย โอ๊ย บอก คือที่ผมรู้ว่าหมอแม่งพลาดคืออะไรรู้เปล่า "โอ๊ย หมอโทษ ๆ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  หมอคุยเพลินไปหน่อย หมอลืม"
อืม
แกเห็นหินมันอยู่ในแผล แล้วแกก็เลยอยากจะเขี่ย ๆ ออกไง แกก็คุยไปด้วยอะไรไป
อา
แกก็เขี่ย ๆ ปุ๊บ ลืมไปว่าไอ้สำลีห่าเนี่ยมันชุบแอลกอฮอล์ ออก ออกครับ แต่กรี๊ด
<laughs>
อืม ออกแต่กรี๊ด แล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ก็อย่างที่รู้อะเนาะ แบบ โอ้โฮ ดูแลดี แบบ ข้อดีของโรงพยาบาลเอกชนนะ ถ้า แล้วคุณป่วยหรือมีอาการอะไรที่แบบไม่มั่นใจแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ แบบจริง ๆ จัง ๆ ไม่ใช่แบบว่า เบสิก
อืม
ทั่วไป หรืออะไรเงี้ย แบบจริง ๆ จัง ๆ สามารถโทรเข้าไปหาโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านได้ว่า ปรึกษาอาการหน่อย อาการแบบนี้เราควรจะไปหาหมอไหม อาการแบบนี้ควรจะยังไงต่อ อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาสามารถให้คำปรึกษาแบบนี้ได้นะ แต่โรงบาลรัฐบาลส่วนใหญ่ ผมไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่มันไม่ค่อยมีคนรับโทรศัพท์อะ เออ มันไม่ค่อยมีคนรับโทรศัพท์ ก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่โรงบาลเอกชนอะเขามีคนรับ แล้วก็หมอสแตนด์บาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไง ก็เลย ก็เลยสามารถปรึกษาได้ว่าแบบ เฮ้ย อาการแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเป็นประมาณไหน อะไรยังไง
อืม
ใช่ แล้วก็ น่า อืม น่าจะหมดแล้วมั้ง เหมือนมาเล่าให้ฟังอะ จาก ส เจอทั้ง สอง โรงพยาบาลว่า อาการมันเป็นยังไงแต่
อะฮะ
แล้วชอบ
ถามว่า
เออ
แล้วชอบอันไหนมากกว่ากันรู้สึกในความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยรู้สึกชอบ
ตอนนี้ ถ้าตอนนี้ผมเลยนะ ตอนนี้ผมชอบโรงพยาบาลรัฐบาลที่เป็นโรงบาลใหญ่มากกว่า
อืม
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 แต่ผม ส ผมเสียดายมาก ผมเสียสิทธิ์ไปแล้ว ผมเสียสิทธิ์บัตรทอง
อ้าวเหรอ
ใช่ เพราะว่าผมไปทำงานประจำ แล้วประกันสังคมมันดึงออกจากบัตรทองไง มันเลยกลายมาเป็นโรงบาลแถว
อืม
แถวบ้าน แถวที่ทำงาน
อืม
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็คือผมก็รอลุ้นว่า มันจะมีสิทธิ์ที่ผมจะเด้งกลับเข้าไปที่โรงบาลเดิมได้ไหม
อืม
ใช่เพราะว่าต้อง
อือฮึ
ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือ คนที่เป็นมะเร็ง เวลาไปหาหมอที่ระดับอาจารย์หมออะ แววตาเขาแม่งไม่เหมือนคนที่ใกล้จะตายอะ เขาคือคนที่มีความหวังมาก ๆ แบบ
อืม
เขาอยาก เขาอยากมีชีวิตอยู่ เขาอยากอะไรอยู่ อย่างเงี้ย ผมเคยเล่าเคสตัวผมเองไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่ผมกับพี่คนหนึ่งที่มีอาการเป็นใกล้เคียงกัน แต่คนหนึ่งเป็นมะเร็ง คนหนึ่งไม่ได้เป็นมะเร็ง คือแบบ ผมอยากให้แกเจออาจารย์หมอที่ ล เขารักษาผมมากเลยอะ แบบว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อได้ เขาจะรักษาหายได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าผมเคยนั่งฟังเคสของผู้ป่วยเป็นมะเร็ง
อืม
ที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร เพราะว่าเขา
อือฮึ
เขาเข้าก่อนผมเนาะ แล้วผมอะนั่ง นั่งต่อจากเขา หมอแบบ มี มีเอเนอร์จี มีเพาว์เออร์ หมอทุกคนมั่นใจมากว่า เขาจะรักษาคนไข้เขาหาย
อืม
เออ คือ คือแบบว่าไม่มีอาการท้อ ไม่ ผมไม่เคยได้ยินคำว่า อืม คนไข้ก็อาจจะต้องทำใจนะ หรืออะไรงี้ ไม่มีเขาก็บอกต่อเลยว่า
อืม
"เนี่ย คนไข้เดี๋ยว กินยาตามที่หมอบอกนะ เดี๋ยวมันจะหายนะ เดี๋ยวเนี่ยรักษาตามอาการแบบที่หมอบอกต่อไปเรื่อย ๆ นะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น" คือแบบ โอ้โฮ เรานั่งฟังเรายังมีกำลังใจแทนเลยอะ คือเนี่ยถ้ากูนั่งรถเข็นอยู่กูคงลุกเดินได้จากกำลังใจ
อืม
ของระดับอาจารย์หมอ อย่างเงี้ย มัน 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 มันน่าสบายใจมาก
อืม
แต่ อาจารย์หมอเขาก็อยู่ตามโรงบาลเอกชนนี้ด้วยเหมือนกัน เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมครับว่า
อืม อ่าเขาก็จะมีแบบว่ารับไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ๆ เขาก็ เขาก็อยู่ ซึ่ง เพราะฉะนั้นทั้งโรงบาล อ่า ระดับอาจารย์หมอที่เป็นโรงบาลหลวง อะไรอย่างเงี้ย กับ กับ อ่า พวกโรงบาลเอกชนที่อาจารย์หมอเขาจะอยู่ในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีค่าเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เท่ากัน ก็คือค่ารักษา มัน มัน
เออ
มัน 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 เหยียบเข้าโรงบาลแถวบ้านผม สตาร์ต พันห้า นะ แม่งเหมือน เหมือนขึ้นแท็กซี่เลยนะ
เออ
ขึ้นปุ๊บ สตาร์ต พันห้า ทันทีเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ แต่นี่ก็คือโรงบอ โรงบาลหลวงมัน ค่าใช้จ่ายที่ถูกลง แล้วก็ทุกอย่างที่ไอ้นี่หมด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็จะสบายใจต่อเรื่องทุนทรัพย์ แล้วก็เรื่องของการรักษาด้วย อะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็โรงบาลที่ <tsk> ระดับใหญ่โตเดี๋ยวนี้นะ วชิระ ผมการันตีได้เลยว่า ดีกว่าโรงบาลเอกชนหลาย ๆ ที่ด้วย หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงเรื่องการรักษาเลยนะ หมายถึงเรื่องเครื่องมือ เรื่องของการบริการ เรื่องของการนัดคิว เรื่องของพยาบาล เรื่องของหมอ เรื่องของทุกอย่างอะ ตัวโรงบาลน่าอยู่ น่าเข้า น่าอะไรอย่างเงี้ย ที่จ่งที่จอด โอ้โฮ วชิระผมบอกได้เลยว่าแบบที่ หนึ่ง ในใจเลย ผมบอกเลย เรา เราจะเคยได้ยินว่า โรงบาลรัฐบาลจะไม่ค่อยมีที่จอดรถ ใช่ไหม
อืม
วชิระเนี่ยที่จอดรถอะเป็นชั้นใต้ดินลงไป ห้าหก ชั้นน่ะ มึงมากี่โมงก็ได้ ตาม มึงมาตามคิวมึงเลย มีที่จอดให้มึง
อืม
อืม
แน่นอน
อืม อือ ๆ
อืม ดีมาก ๆ แล้วอีกหน่อย อ่า เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินด้วย
อือฮึ
ใช่
อืม
กำลัง กำลังจะ <clears throat> เดินเสลดกัน หนึ่ง ที
ไอ้เหี้ยนี่คุย คุยจนต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย
เออใช่
คุยเรื่องโรงบาลแม่งใกล้แล้วตอนนี้
ใกล้แล้ว ไม่ได้เจอนานเลยช่วงเนี้ย <chuckles>
เออ คิดถึงจัดไงไอ้เหี้ยคุย
เออ
เออ
ยิ่งคุย ยิ่งคุยแม่งเสียงแม่งยิ่ง ยิ่งแหบพร่า
อืม
อืม
ค่อย ๆ แล้ว แม่งไล่ level สิบ กว่านาทีก็ใกล้แล้ว
เออใกล้
หมอรออยู่แล้วตอนนี้
ใช่ ๆ คร่าว ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้